5 พลังลับทางจิตวิญญาณ ที่แยกผู้ถูกเลือกออกจากคนทั่วไป คุณเคยรู้สึกหรือไม่ว่า มีบางสิ่งในตัวคุณที่ไม่สอดคล้องกับโลกใบนี้ มันไม่ใช่ความหยิ่งผยอง ไม่ใช่ความทะนงตน แต่มันคล้ายกับว่า จิตวิญญาณของคุณถูกตั้งโปรแกรมมา เพื่อสิ่งที่แตกต่างออกไป บางสิ่งที่แม้แต่คุณเองก็ยังอธิบายไม่ได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ในสังคม ต่างพากันไหลไปตามกระแส คุณกลับหยุดแล้วตั้งคำถามกลับไป ในขณะที่คนส่วนใหญ่ ปล่อยให้ความเจ็บปวดเงียบหายไป คุณกลับเงี่ยหูฟังว่า เรื่องราวเหล่านั้นมันกำลังบอกอะไร ความรู้สึกที่แปลกแยกนี้ อาจทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ถ้านี่คือสัญญาณแรก ของการถูกเรียกให้เดินบนเส้นทางทางจิตวิญญาณ ที่หาได้ยากยิ่งล่ะ คาร์ล จุง นักจิตวิทยาชื่อดัง เรียกสิ่งนี้ว่า จุดเริ่มต้นของการแยกตัว คือกระบวนการที่คุณค่อยๆแยกตัวออกจากฝูงชน เพื่อการค้นพบแก่นแท้ของตนเอง และนั่นเองที่คือจุดที่พลังลึกลับทั้งห้าจะเริ่มปรากฏขึ้นมา พลังที่มีเพียงผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะได้รับ พลังที่นำคุณไปสู่เส้นทางที่แตกต่าง จากมนุษย์อีก 80% ไปอย่างสิ้นเชิง โดยก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่จักรวาลแห่งการรู้จักตนเองนี้ ขอให้คุณเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะสิ่งที่กำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้ อาจช่วยอธิบายความรู้สึกที่คุณเคยมีมาโดยตลอด แต่ไม่เคยหาคำเรียกได้ และอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณเข้าใจความเจ็บปวด สัญชาตญาณ และแม้แต่ความโดดเดี่ยวของคุณเอง พลังอย่างแรกที่คุณอาจเริ่มรู้สึก คือความสามารถในการมองทะลุผ่านมายา คุณไม่หลงเชื่อสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน คุณไม่ถูกครอบงำด้วยภาพลวงตาที่โลกสร้างขึ้นมา เพื่อให้คนส่วนใหญ่ได้เดินตาม คุณตั้งคำถามกับระบบ ตั้งคำถามกับบรรทัดฐาน และแม้แต่ตั้งคำถามกับความจริง ที่คุณเคยเชื่อมาโดยตลอด คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยอมรับโดยไม่ลังเล กลับทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ และนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือสัญชาตญาณที่กำลังปลุกคุณให้ตื่นขึ้นมา คือเสียงอันแผ่วเบาที่บอกกับคุณว่า มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง และคุณก็เลือกที่จะฟังเสียงนั้น แทนที่จะกลบมันให้จางหายไป นี่คือพลังของการตื่นรู้ พลังที่ทำให้คุณไม่สามารถกลับไป เพื่อใช้ชีวิตแบบเดิมได้อีกต่อไป เพราะเมื่อใดที่คุณเห็นความจริงแล้ว คุณจะไม่สามารถทำเป็นไม่เห็นได้อีกต่อไป คุณเคยหรือไม่ที่รู้สึกว่า โลกทั้งใบกำลังหลอกคุณ เหมือนทุกอย่างถูกจัดฉากเอาไว้ เพื่อให้คุณเชื่อในสิ่งที่ไม่ใช่แก่นแท้ และถ้าใช่ คุณไม่ได้บ้า คุณไม่ได้หลงทางไปไหน คุณกำลังเริ่มมองเห็นในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่กล้ามอง และนั่นเอง ที่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริง พลังลับลำดับที่2ความสามารถในการแปรเปลี่ยนความเจ็บปวด ให้กลายเป็นปัญญา คุณไม่ได้หลีกหนีจากบาดแผล แต่กลับเลือกที่จะมองมันอย่างลึกซึ้ง คุณจะไม่ถามว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน แต่คุณจะถามว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉัน คุณเคยมีบางช่วงเวลาหรือไม่ ที่ความเจ็บปวดผลักไสคุณ ให้ลุกขึ้นมาค้นหาความหมายของมัน เหมือนกับว่าความทุกข์นั้นไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเหมือนประตูบานหนึ่ง ที่เปิดไปสู่การเติบโตที่แท้จริง คนส่วนใหญ่พยายามกลบเกลื่อนความเจ็บปวด ด้วยความบันเทิงเริงใจ ด้วยการหลีกหนี หรือแม้แต่ด้วยความเงียบ แต่คุณกลับเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่าง คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่เข้มงวดที่สุดเท่าที่คุณเคยมี ครูที่ไม่เคยพูดมาก แต่กลับสอนบทเรียนที่ลึกซึ้ง ครูที่ไม่เคยปลอบโยนคุณในเรื่องใด แต่เปลี่ยนคุณให้แข็งแกร่งจากภายใน คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งความเจ็บปวดที่ได้พบ ก็ทำให้คุณเห็นความจริง ความจริงที่คุณไม่เคยกล้ามองเสมอมา และเมื่อใดที่คุณยอมรับมันอย่างเต็มใจ คุณก็เริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายใน ไม่ใช่เพราะคุณอยากเปลี่ยน แต่เพราะคุณไม่สามารถเป็นคนเดิมได้อีกต่อไป นี่คือพลังของการแปรเปลี่ยน พลังที่ทำให้คุณไม่เพียงแค่รอดพ้นจากความทุกข์ แต่กลับเติบโตขึ้นได้จากมัน และเมื่อคุณเติบโตจากความเจ็บปวดเหล่านั้น คุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่า คุณไม่ได้ถูกทำลายลงไป แต่คุณกำลังถูกหล่อหลอมขึ้นมาใหม่ อย่างมั่นคงและแข็งแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม พลังลับลำดับที่ 3 ความสามารถในการอยู่กับความเงียบ ไม่ใช่ความเงียบที่ว่างเปล่า แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความหมาย คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไม่ใช่ทุกคำพูดที่จำเป็นต้องพูดออกมา และไม่ใช่ทุกคำตอบที่ต้องรีบค้นหา คุณเคยมีช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว แล้วจู่ๆก็รู้สึกเหมือนกับว่า มีบางสิ่งกำลังพูดกับคุณบ้างหรือไม่ ไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงจากภายใน เสียงที่ไม่ดัง แต่ชัดเจน เสียงที่ไม่เร่งเร้า แต่กลับลึกซึ้งในใจ คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ เพราะในความเงียบนั้น ความจริงบางอย่างจะเริ่มปรากฏตัวออกมา แต่คุณกลับเลือกที่จะอยู่กับมัน และนั่นก็ทำให้คุณเริ่มได้ยิน ในสิ่งที่คนอื่นไม่เคยได้ยิน คุณเริ่มสังเกตความเคลื่อนไหวเล็กๆของจิตใจ เริ่มฟังเสียงของความรู้สึกที่เคยถูกกลบไว้ และเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางครั้งคำตอบที่คุณตามหามาโดยตลอดนั้น ไม่ได้อยู่ในโลกภายนอก แต่กลับอยู่ในความเงียบ ที่คุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน นี่คือพลังของการฟังอย่างแท้จริง พลังที่ไม่ต้องใช้หู แต่ใช้หัวใจ และเมื่อใดที่คุณเริ่มฟังเสียงจากภายใน คุณก็เริ่มรู้จักตัวเองในแบบที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม และหากว่าคุณเป็นคนที่กลัวความเงียบ ลองย้อนกลับมาถามตัวเองว่า คุณกลัวความเงียบเพราะอะไร และถ้าคุณกล้าที่จะอยู่กับมันแล้ว คุณจะได้ยินอะไรที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อนหรือไม่ พลังลับลำดับที่ 4 ความสามารถในการอยู่ร่วมกัน กับความขัดแย้งภายใน โดยไม่รีบหาทางออก คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า ไม่ใช่ทุกความรู้สึกที่ต้องถูกแก้ไขในทันที บางครั้งการอยู่กับความสับสนอย่างเงียบสงบ กลับคือหนทางเดียว ที่จะเข้าใจมันได้อย่างแท้จริง คุณเคยรู้สึกไหมว่า คุณมีสองเสียงในใจที่กำลังพูดสวนกัน เสียงหนึ่งบอกให้คุณเดินหน้า อีกเสียงหนึ่งบอกให้คุณหยุดก้าวเดิน เสียงหนึ่งเต็มไปด้วยความหวัง อีกเสียงหนึ่งเต็มไปด้วยความกลัว และคุณก็ไม่แน่ใจว่าเสียงไหน ที่คือตัวจริงของคุณกันแน่ นี่คือช่วงเวลาที่หลายคนเลือกที่จะหลีกเลี่ยง แต่คุณกลับเลือกที่จะอยู่กับมัน คุณไม่รีบตัดสิน ไม่รีบเลือกข้าง คุณเพียงแค่ฟังและเฝ้าสังเกต และเมื่อใดที่คุณทำอย่างนั้น คุณก็จะเริ่มเห็นได้ว่า ความขัดแย้งภายในไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือสนามแห่งการเติบโต คือพื้นที่ที่คุณจะได้เรียนรู้ ว่าตัวตนของคุณไม่ได้มีเพียงด้านเดียว คุณคือความซับซ้อนที่งดงาม คุณคือบทสนทนาระหว่างแสงและเงา และเมื่อคุณกล้ายืนอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนั้น โดยที่ไม่หวั่นไหวใดๆ คุณก็จะเริ่มเข้าใจได้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเลือกอะไร เพราะคุณสามารถเป็นได้ทั้งหมดนั่นเอง พลังลับลำดับที่ 5 ความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างมีเจตนา คุณไม่ได้ใช้ชีวิตเพียงเพื่ออยู่รอด คุณเริ่มถามตัวเองว่า ฉันมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่า ชีวิตไม่ควรเป็นแค่การทำตามหน้าที่ ไม่ควรเป็นแค่การเดินตามเส้นทางที่คนอื่นขีดไว้ แต่ควรเป็นการค้นพบเส้นทางของตัวเอง แม้จะยังไม่รู้ปลายทางเลยก็ตาม นี่คือพลังของการมีเจตนา คือการเลือกที่จะตื่นขึ้นมาในแต่ละวันด้วยความหมาย ไม่ใช่เพราะว่าคุณถูกบังคับ แต่เพราะคุณรู้ว่า ทุกการกระทำของคุณมีผลต่อโลกใบนี้ แม้จะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่แม้ว่าอาจจะไม่มีใครเห็นก็ตาม แต่คุณก็ยังเลือกที่จะทำมันด้วยหัวใจ คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการตอบรับเสียงเรียกบางอย่างจากภายใน เสียงที่บอกว่าคุณมีบางสิ่งที่โลกต้องการ และเมื่อคุณกล้าที่จะตอบรับกับเสียงนั้น คุณก็จะเริ่มเปลี่ยนจากผู้ตาม กลายไปเป็นผู้สร้างอย่างตั้งใจ คุณเคยถามตัวเองไหมว่า คุณกำลังใช้ชีวิต หรือแค่ดำรงอยู่ในตอนนี้ และถ้าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเจตนา คุณจะเปลี่ยนอะไรได้บ้าง ทั้งต่อตัวคุณเองและกับโลกใบนี้ และหากคุณรู้สึกถึงพลังเหล่านี้ในตัวเอง เคยตั้งคำถามบางอย่างกับชีวิต เคยต้องเผชิญกับความเจ็บปวด เคยต้องอยู่กับความเงียบอย่างเดียวดาย เคยรับฟังเสียงแห่งความขัดแย้งภายใน และเคยเลือกที่จะมีเจตนาในการใช้ชีวิต นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นมา แต่คือสัญญาณที่บอกได้ว่า คุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือก และไม่ใช่เพื่อการเหนือกว่าผู้อื่น แต่เพื่อเดินบนเส้นทางที่ลึกกว่า เพื่อเป็นแสงสว่างในโลกที่เต็มไปด้วยเงา เพื่อเป็นเสียงที่กล้าพูดในโลกที่เงียบงัน และเพื่อเป็นตัวอย่างของการมีชีวิตได้อย่างแท้จริง คุณไม่ได้ถูกเลือกเพราะคุณสมบัติภายนอก แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณพร้อมที่จะฟัง พร้อมที่จะเรียนรู้ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง คุณคือผู้ที่กล้าหยุดนิ่งท่ามกลางความเร่งรีบ ผู้ที่กล้าตั้งคำถามท่ามกลางเสียงยืนยัน และผู้ที่กล้าเดินลำพังเพียงคนเดียว บนเส้นทางที่ไม่มีใครกล้าจะเหยียบย่าง การเป็นผู้ถูกเลือกนั้นไม่ใช่ภาระ แต่เป็นคำเชื้อเชิญ คำเชื้อเชิญให้คุณกลับคืนสู่ความจริงในตัวเอง ให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความหมาย และมีความรักให้กับโลกใบนี้ และเมื่อคุณตอบรับกับคำเชื้อเชิญนั้น คุณจะไม่เพียงแค่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองไป แต่คุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น แม้ว่าคุณจะไม่รู้ตัว แม้ว่าคุณจะไม่ได้ตั้งใจ แต่แสงสว่างจากหัวใจของคุณนั้น ก็จะส่องไปไกลกว่าที่คุณคิดไว้มากมาย ขอให้คุณเดินต่อไปด้วยใจที่เปิดกว้าง ด้วยความกล้าหาญ และด้วยความเชื่อมั่นที่ว่า คุณไม่ได้เดินลำพังเพียงคนเดียวบนโลกนี้ หากคุณชอบเนื้อหา เพื่อการเติบโต และการพัฒนาทางจิตวิญญาณแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องนี้ มาร่วมเติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกัน My Manifest สวัสดีครับ